ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ พามาเมือง ค่ายบั้งไฟครับลูกเจริญวัสดุครับ อัปเดตท่อ6หุน ของช่างติ๊กครับ ดึกดื่นแล้วเพิ่นเป็นจังไดนี่ครับ ได้ข่าวว่าบังแรกออกเลข2ครับ200พอดี มาอัปเดตเพิ่นเมืองหลังเลิกงานเพิ่นเป็นจังได โอ้เพิ่นกำลังทำงานเลยครับช่างติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ได้ข่าวว่าบังแรกนี่ทำผลงานได้ สุดยอดเลยเนาะ ยามเลยทีเนาะโอ้
บางแรกยังบ่ทันฮู้เรื่องดอก
มันเป็นจังได
กำลัง
ทดสอบอยู่เนาะครับเนาะ
ทดสอบอยู่จักสิว่าจังได อาจสิเป็นฟุกก็ได้หรือจังไดบุ
โอ้ ตกโปรดติดตามครับ มึงกันตอนต่อไป6หุนไก่เต็มแล้วบ่ครับช่างติ๊ก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อแต่อาจจากป้อนนี่ไอพี่ไอ้น้องเพิ่นมึงนำแน่เด้อ
ป้อนเอาอยู่ก็บ่เห็นดอก
มึงเพิ่นอัดกันจังไดโอ้มึงเงียบบ่ใส่ไฟ มันแนมบ่เห็นตัวนี้สายตาบ่ดีหรอครับช่างติ๊ก
บัว
<laughs> เอา เปิด อันนี้ผู้ใดนี่ เป็น
อันนี้หลาน
ถ่ายทอดลูกศิษย์บ่หรือจังไดหลานบ่ โอ้เอามาเมืองนำเลยบ่
กับมาคือกัน
บ่โอ้ หลานชื่อหยังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อหยังเนาะ
แบงค์ครับ
โอ้น้องแบงค์ครับโอ้ใจรักในบั้งไฟครับเพิ่นมาเมืองครับเดี๋ยวอนาคตเสเพิ่นอาร์ตครับ วัยรุ่นใจนิ่งครับ ใจนิ่งมือนิ่ง มันคือช่างติ๊กครับโรยแล้ว
มือน้ำแน่นั่น
<laughs> มือน้ำโอ้ มือน้ำมือน้ำอนาคตเอา ฝึกหัดกันไว้ตั้งแต่น้อยครับดีครับ นี่ละ ท่านบั้งไฟพานเนี่ยนี่เพิ่นว่องเขาแล้วละสร้างบั้งไฟก็ได้ โอ้
ออเดอร์กับเขามาแน่
แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด
มีว่าได้เฮ็ด
<laughs>
ก็มาจังซี่ล่ะเดิน
เฮ็ดเกือบทุกมื้อแล้วครับบ่ทัน ช่างติ๊กของหุ่นต้องยกให้เพิ่นเลยครับ FC เพิ่นหลาย <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเมืองทางปุ่นเฮ็ดหยังน้อดังแชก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 อยู่ โอ้สร้างสากบ่ พามาเยี่ยมยาม บ่ได้พ่อหน้าพ่อหนวดสร้างสากโดนแล้ว เป็นจังได๋สร้างสากสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เฮ็ดหยังน้อ
เหลาหางท่อนิ้ว
โอ้แต่งหาง
แต่งหางท่อนิ้วครับ
แต่งตลอดครับ
ลูกค้า มือ
บ่ทัน
ตามบ้างครับ
13,000บัง มีตลอดครับ บ่ขาดสาย สำหรับหนึ่งนิ้วของทีมงานลูกเจริญวัสดุครับ
เอาเวลานี่แหละครับเฮ็ด
หลังเลิกงานของช่างสาครับ เฮ็ดตลอด หางเพิ่นก็ได้มาดีอยู่ครับรอดนี้ได้มาหลายมั่นใจได้ครับ บั้งไฟก็มีครับ มีเป็นบางมือ <laughs> เฮ็ดบ่ทันครับต้องขอโทษ FC พี่น้องที่บ่ได้โทรมาก่อนเด้อก็มาผิดหวังกันครับจังได๋ก็ต้องโทรมาก่อนเนาะช่างศักดิ์เนาะ
ครับผม
ท่านสิมาเอาบั้งไฟ
โทรมาก่อน
มันจังบ่เสียเวลา ย่านเพิ่นเสียเวลาครับ เพิ่นมาใกล้ครับย่านแต่ว่าก็เดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรครับจังได๋ก็โทรบอกก่อนครับมีบ่มีจังไดเพิ่นสิได้แนะนำให้ถูกย่านลูกค้าเสียเวลาย่าน FC มาเสียเวลาบางเทื่อมาก็อาจสิบ่พอครับ เพราะว่ามีภารกิจต้องเฮ็ดงานครับบั้งไฟนี่แค่เป็นอาชีพเสริมครับเสริมซื่อๆใจรักครับผม
เสริมด้วยใจด้วย
แม่นเพิ่นมักเพิ่นเฮ็ดเพิ่นมักนี่แหละครับแต่งหางครับ1 นิ้ว มาตรฐานของเพิ่นหางปีนี้เป็นจังไดครับเบาหรือหนักส่วนใหญ่
ทางพี่นี่ได้มาถือว่าน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ดีครับ ดีแล้วก็
ดี เนื้อไหม้
คือ ที่แรกก็บ่คิดว่าจะลงไว้เยอะบาดนี้คิดใหม่ลงไว้เยอะครับ
กระแสเริ่มมาแล้วครับ
ปีนี้กระแสมาแล้วครับ คือไผ
สำหรับของน้อยครับ
แม่น
กระแสมาแรงแห้ง
ไผ จะหาหางตอนนี้คือสิลำบากแล้วครับ
หายากครับ
ถ้าบ่ตุนไว้
ครับผม
แต่ว่าทั้งค่ายก็พอมีครับ
มีเซฟไว้ให้ลูกค้าครับ
แม่นครับ
แล้วก็มีเซฟไว้สำหรับสปอนเซอร์ใหญ่ครับเพิ่นซื้อไว้หลายอยู่ครับของเพิ่น <laughs> ของเพิ่นมีกักตุนครับ ครับผมจังไดก็ฝากเบอร์โทรไว้นำครับท่านลูกค้าสิมาต้องทักมาก่อนนะครับเด้อโทรมาก่อนยันเสียเที่ยวนี่เป็นเบอร์โทรของช่างศักดิ์ครับผมหรือว่าจะเป็นของช่างจอยครับมี2เบอร์ครับช่างศักดิ์อ่ะยังไงกะเดี๋ยวสิพาไปเมืองของช่างติ๊กกันเนาะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวจะมาบอกกันไว้เนาะครับเนาะช่างศักดิ์เป็นยังไงช่างติ๊กเฮ็ดหยังอีกแล้วยังบ่แล้วอยู่บ่ใส่เถือดโอ้เอาสิได้ทำคลอดแล้วล่ะช่างติ๊กก็ได้นี่ใกล้แล้วเดี๋ยวมึงมันทำคลอดกันเนาะเดี๋ยวจังต่อเดี๋ยวคลิปใหม่ครับขอมึงขอดก่อนครับให้พี่น้องให้ FC ได้มึงช่างติ๊กอัดเองครับทำเองทุกขั้นตอนขึ้นบ่ขึ้นก็สร้างเพิ่นว่าขอให้ได้เฮ็ดม่วนได้ๆเพิ่นว่าเฮ็ดบั้งไฟนี่ ว้ายแล้วพอดีดีตัวนี้ บาด ครับผม6หุนของช่างติ๊กครับเพิ่นอัดผู้เดียวล่ะครับ ของน้อย <laughs> ทอสอง ยังบ่มีเวลาได้จับเลยครับติดลูกค้าทอนิ้ว6หุนหลายแฮงครับปีนี้ อยากอัดไว้นอนอยู่ สิได้เคาะสนิมแต่บ่มีเวลาเลยครับ มามึงช่างติ๊กทำขอดกันครับผม
บางเก่าเนาะ
เอาต้องลุ้นกันอีกล่ะช่างติ๊กนี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวเลยครับพี่น้อง อัดบังใดบังใดบ่คือกันพ่อบัง <laughs> โอ้สุดยอดของเพิ่นครับ เป็นค่ายที่ ค่ายมาตรฐานครับของช่างติ๊กครับ ในเครือลูกเจริญวัสดุครับ <laughs> เอา เป็นจังได นี่ล่ะเฒ่าแล้วสายตาก็บ่ดี ก็จังซี่ล่ะครับพี่น้อง บังแต่ละบังบ่ค่อยคือกันดอกเพิ่นอัด <laughs> FC ต้องเข้าใจนะครับเด้อ สายตาบ่ค่อยดีครับ สิกิ้วหรือสิหัวใหญ่หัวน้อยหัวลีบบ่ แต่ว่าหัวเพิ่นนี่งามอยู่เด้ผมว่า ปอดออกมาแล้วพี่น้อง เบิดหัว
ประมาณนี้ละ
ก็สุดยอดบั้งไฟแล้วครับช่างติ๊ก เสียดให้พี่ให้น้องเมือง บูดอูดลูดหัว ถ้าเป็นตัวสองว่าแม่นงามคัก หัวสองสั้นบ่ครับช่างติ๊ก
ของน้อย หัวจักกลัวจักสั่นดอกเดียวนี่
บางมือก็สั้นหนึ่งครึ่งสั้น
แม่น
แล้วแต่
จักมันยากมันแล้วแต่สิเป็นจังหันคือโต้พระนี่ล่ะ
ยากแง่อย่างดีกว่า
แล้วลายก็ง่ายเนาะ
โอ้ล้างเสียดออกซะติ๊ก เดี๋ยวพี่น้องเมืองน้ำ ครับผม
ไฟคานี่ล่างสิเปลืองน้ำแน่อยู่ตัว อันขี้ลายบ่เอาไว้เด้
ทำลายเลยบ่ครับ
มันเปื้อนมันจังได๋ดอก
เครื่องหูเครื่องตา
มันบ่คือบั้งไฟ
<laughs> โอ้
เดี๋ยวฮู้เราว่าตัวทีมได้เฮ็ดให้มันสิ
ไข่ๆแน่เนาะ
ใครๆแน่คือบั้งไฟนี่ล่ะ
โอ้
เบิ่งเอา พอเด็ก
สุดยอดบ่
จูดให้เพิ่นบ่
นี่ครับ เป็นหกหุนของช่างติ๊กครับ ประมาณนี้เลยครับ ตัวหัว นี่ครับ หัวคูรูอยู่ครับพี่น้องสองสั้นครับ
คือคุย
<laughs> โอ้ นี่ครับเพิ่นอัดของเพิ่น ถึงทอนิ้วแต่ทอนิ้วเพิ่นบ่ได้อัดดอกครับเพิ่นเล่นแต่ของน้อย ช่างติ๊ก คนตัวใหญ่อยู่ครับแต่เล่นของน้อย ไปไสล่ะช่างติ๊ก โอ้ เอา จั่งใดคลิปนี้กะให้ช่างศักดิ์เป็นคนลาเนาะ ฝาก FC อิหยัง เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งมาว่ากันใหม่ครับ
ครับ
ครับผม
ติดตามด้วยครับ
ฝากหยังแหน่ช่างศักดิ์ ฝากกดติดตาม
ครับ
กดถูกใจครับ ฝากให้กำลังใจให้ทีมงานครับ กดซับสไครบ์ให้ช่างศักดิ์นำแหน่เด้อ ครับผม สวัสดีครับ